สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ก็เป็นจั่งใดกันครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มีไผโชคหมานบ่ ในงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครับ คืองวดวันที่ 16 เดือน 12 2567 เลขที่ออก คือ 0 รางวัลที่ 1 มาสิ 0 9 7 8 6 3 สองตัวล่างมาที่ 21 สำหรับบน นี่ครับ สำหรับสูตรบน สองสูตรครับ เอามาจับคู่กัน ก็ได้เก้าชุดครับ ตามที่จริงผมจับให้ ผมตัดให้หกชุด คือหลัก 6 กับหลัก 7 แต่ว่าผมเอาตัวนี้มาตัดบัดนี้ 901 นี่ เด่นบนล่างนี่ <coughs> มันมาตัดได้แค่ 61 กับ 71 ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดตามทั้งหกชุดนี่ ก็น่าสิมีโชคมีลาภครับ มาที่ 63 63 เต็มๆ ครับ สำหรับสูตรบน ก็สิตามต่อสองสูตรนี่แหละครับ สูตรก็ยังเดิน บัดนี้มาเบิ่งสูตรล่างบัดนี้ครับ สูตรล่าง สูตรแรกนี่บ่เข้าครับ นี่ครับคือสูตรนี้ เดินมาดีๆ ก็งวดนี้ก็มาผิด ผิดไปแต้มหนึ่งครับ ถ้าเป็น 2 มันก็สิเข้าอยู่ที่ 21 ครับ 21 แต่วันนี้มันได้ 3 มันได้ 3 กับ 4 กับ 5 เอาจับคู่กันมันก็ได้ตามนี้ครับ นี่คือ 31 เกินมาแต้มหนึ่ง ก็ยังสิตามอยู่ครับ ผิดแล้วก็น่าสิผิดเลย บ่น่าสิผิดอีก สำหรับสูตรที่เข้าคือสูตรนี้ครับ นี่ครับ คือสูตรนี้ สูตรเด่นบนล่างเดินดีนี่ครับ ใช้ได้ตลอดชีพ นี่ครับ สูตรก็คือใส่หลักหน่วยบนกับหลักสิบล่างบวกกัน 3 บวก 6 มันได้ 9 0 1 มันก็มาที่ 1 ครับ เข้าที่ 1 นี่ครับ จับคู่ครับ จับคู่ก็คือจับคู่กับสูตรนี้ครับ นี่ครับ เป็นสูตรใหม่ งวดที่แล้วเป็นสูตรใหม่ ลงให้ครั้งแรก ครับ มันได้ 902 ก็เข้าที่ 2 ครับ เข้าที่ 2 คือ 21 สูตรก็คือใส่หลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบน ก็บวก 8 คงที่ครับ บวกกันได้เท่าใดครับ บวก 1 แล้วก็บวก 2 สิได้เด่น 3 ตัวในแต่ละงวด ก็เดินยาวเลยครับนี่ ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดแล้ว กับงวดเมื่อกี้นี่ครับ แต่พี่น้องไปเฮ็ดย้อนหลังขึ้นไปเบิ่ง มันก็สิเดินยาวกว่านี้อีกครับ นี่คือแปดงวด ก็สิเอางวดนี้ เอาสูตรนี้แหละครับ มาให้พี่น้องเบิ่งงวดนี้ คลิปแรก ก่อนไปเบิ่งสูตรครับ เป็นประจำครับ ฝากคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการกดติดตามครับ สำหรับ FC เข้ามาใหม่ครับ ก็กดติดตามไว้ช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ มันก็จะไปเตือนพี่น้องครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งสูตรครับ สูตรแรก ก็คือสูตรเดินดี แต่ว่าเป็นสูตรบนล่างนี่ครับนี่ เป็นสูตรบนล่าง งวดที่แล้วก็เข้าแค่ล่างครับ คือ 901 กับมา 1 ครับ สูตรก็คือใส่หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างครับ สูตรที่ 1 คือ 3 งวดนี้ 3 บวก 2 ได้ 5 ครับ 5 เดินแต้ม 6 7 นี่มันได้ 3 หลักครับ สูตรที่ 2 คือสูตรใหม่ เป็นงวดที่ 2 ครับ สำหรับงวดนี้ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ คือ 902 ก็เข้าที่ 2 งวดนี้ คือใส่หลักร้อย บวกหลักหน่วยบนครับ นี่ครับ หลักร้อย หลักหน่วยบน สูตรที่ 2 งวดนี้ก็น่าสิได้ตัวเดิมครับ เพราะว่าหลักร้อยกับหลักหน่วยนี่มันเป็นเลขตัวเดียวกันกับงวดที่แล้วครับ สิได้ 8 บวก 3 บวก 8 คงที่ครับ 8 บวก 3 ได้ 11 เอา 1 1 บวก 8 ได้ 9 0 2 ครับ ตัวนี้บวก 2 ตัวนี้บวก 1 ได้ 902 บัดนี้ก็มาจับคู่กันเลยครับ จับคู่กันเลย 59 50 52 69 60 62 79 70 72 เนี่ยครับ ได้เก้าชุด ถ้าพี่น้องซื้อได้ทั้งเก้าชุดก็ซื้อครับ เดี๋ยวนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ผมหาอันนี้ก่อน ผมหาสูตร เดี๋ยวนะครับ เอาสูตรนี้ครับ เอาสูตรนี้มาตัด เข้าบ่เข้าก็สิว่ากัน อย่าว่ากันนะครับ คือสูตรใส่หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนคือ 3 นี่ครับ หลักหน่วยบนคือ 3 3 บวก 9 เอา 3 บวก 9 ก็สิได้ 12 เอากับเอา 2 ครับ 2 เดินแต้ม 3 4 5 6 มันก็สิได้ 5 หลักครับ 2 3 4 5 6 งวดที่แล้วก็ได้ตัวนี้แหละครับ คือหลักหน่วยคือกัน หลักหน่วยก็ 3 คือกัน งวดที่แล้วก็คือ 3 บวก 9 ก็ได้ 2 3 4 5 6 มันก็มา 2 งวดนี้มันสิชนกันตัวใดครับ 2 2 ก็คือ 25 52 62 72 3 บ่มีครับ 4 บ่มีครับ มี 5 ครับ มี 5 มี 6 เนี่ยครับ วันนี้ก็เหลืออยู่เจ็ดชุด เจ็ดชุด ในเจ็ดชุดนี้บัดนี้ เอาหลักหน่วยล่างคงที่มาตัดครับ เอาหลักหน่วยล่างคงที่มาตัด หลักหน่วยล่างคงที่ก็คือ 0 0 1 3 5 0 ก็คือ 05 50 60 50 60 1 บ่มีครับ 3 บ่มีครับ มี 5 ครับ 5 ก็คือ 59 นี่ครับ 59 52 อ๋อ เหลือสี่ชุดบัดนี้ครับ แต่ผู้ใดมักตามที่ผมตัดมาให้ก็จัดไป แล้วผู้ใดมีทุนก็จัดถึงเก้าชุดนี่ครับ ผมว่าบ่น่าผิดหวัง แล้วถ้าเอาสูตรนี้มาตัดครับพี่น้อง สูตรนั้นอีก ถ้าสิตัดให้มันเหลือหน่อยสุดลงไปอีก มันก็เสี่ยงอยู่ครับ แต่ว่าผมก็สิตัดให้ เพื่อว่า ถ้ามันมา มันก็สิมาแขนๆ เลยแหละครับพี่น้อง คือสูตรไปใส่ละซ้ำมัน อ๋อ นี่อยู่นี่ โอ้ เนี่ยครับ สูตรก็คือใส่หลัก 10 บน บวกหลักร้อยบน 10 บนบวก 100 บน นี่ครับ 10 คือ 6 ร้อยคือ 8 บวกกันได้ 14 ครับ 14 ก็มาเบิ่งล็อก 4 ครับ ล็อก 4 นี่ครับ มันได้ 0 ได้ 107 107 ในสี่ชุดนี่ 1 บ่มีครับ มี 0 ก็คือ 05 06 7 ก็บ่มีครับ มันก็สิเด่นอยู่สองชุด อันนี้ตามวิธีของผม แต่ว่าพี่น้องก็จัดทั้งสี่ชุดเลยก็ได้ มันก็บ่แน่นอนครับ แต่งวดที่แล้วก็บ่เข้าครับ สูตรนี้ นี่ครับ สูตรนี้บ่เข้างวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันได้ หลักร้อยคือ 8 งวดที่แล้ว หลัก 10 คือ 4 มันได้ 12 บวกกันได้ 12 ก็คือล็อก 2 มันได้ 985 มันบ่เข้าครับงวดที่แล้ว งวดนี้อาจสิเข้าครับเนี่ย เพราะว่าผิดแล้วบ่น่าผิดซ้ำ มันก็ได้ 107 107 สูตรนี่บ่มี 1 ครับเนี่ย มันไม่มี 1 เลย แต่มันอาจสิผิดก็ได้ครับ อาจสิผิดก็ได้ หรืออาจสิเข้าก็ได้ ถ้ามาก็สิมา 0 นี่ ตามนี่ครับ ถ้ามา 1 มันสิมาตัวใด ถ้าเอาสูตรหลักหน่วยล่างคงที่นี่ เอามาจับกับสูตรเดินดีนี่ คือ 5 6 7 5 6 7 มันก็สิเด่นอยู่ที่ 5 กับ 6 ก็สิ 60 61 63 65 50 51 53 55 มันก็สิชนกันอยู่ 50 คือเก่าครับ 50 60 ถ้า 1 มาก็สิเป็น 51 61 แต่ 7 มาบ่มีครับ 7 บ่มี เพราะว่ามันชนกันที่ ตัวนี้มันชนกันที่ 5 กับ 6 ถ้าเอาตัวนี้ไปตัดได้นี่ครับ ถ้าเอาสูตรนี้ไปตัด ก็สิชนอยู่ที่ 5 กับ 6 งวดวันที่ 2 ครับ หวยออกวันที่ 2 2 เดือน 1 68 สำหรับล่างสูตรแรก ในสี่ชุดนี่ เอา อันนี้ย่อมาให้ในสี่ชุด ในสี่ชุดก็ย่อให้อีกสองชุด แต่ว่าพี่น้อง ผมแนะนำให้เอาชุดใหญ่ ถ้ามันมามันก็บ่น่าพลาดครับ บ่น่าพลาดเลย ถ้าเอาเด่นชุดนี้มาตัด แต่งวดที่แล้วมันก็บ่เข้าดอกครับว่าชุดนี้ เด่นสูตรเก่าๆของผมอะ มันใส่หลัก ใส่ไอ้สามตัวครั้งที่สอง ใส่ 10 กับหน่วยบวกกัน งวดที่แล้วมันได้ตัวใดครับ งวดที่แล้วมันได้ 559 แล้ว 5 กับ 9 บวกกันมันก็ได้ 456 มันบ่เข้าครับ งวดนี้สามตัวครั้งที่สอง คือ 742 หลัก 10 กับหลักสอง หลัก 10 กับหลักหน่วยก็คือ 4 กับ 2 บวกกันได้ 6 4 บวก 2 ได้ 6 7 8 ถ้ามันเข้า ถ้าสูตรนี้เข้าก็คือมี 6 ครับ 60 06 แต่ว่าถ้าสูตรใหญ่ก็คือ 69 60 62 7 กับ 8 บ่มี อ๋อ 7 มี คือ 72 อ่ะ คลิปก็ยาวแล้วครับ เอาส่ำนี้ซะก่อน สูตรแรก งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วผมจับคู่ให้สองสูตร สองสูตร จับคู่กัน แต่ว่าตัดก็บ่ถืกดอกครับ แต่ว่าจับคู่กันแล้วมันเข้า คือ 21 นี่ครับ 21 แล้วถ้างวดที่แล้วผมเอาสูตรหลักหน่วยคงที่มาตัดมันก็สิได้ 0 นี่ครับ 0 1 3 5 มันก็สิได้ 0 0 1 3 กับ 5 บ่มีครับ ตัวนี้บ่แม่น บ่ตัดบ่ได้ มันก็สิได้ 1 2 3 4 5 6 7 ได้เจ็ดชุด มันสิเข้าอยู่ที่ 221 ครับเนี่ย แต่ผมเอามาตัด ก็คืองวดนี้ ผมเอาหลักหน่วยคงที่มาตัด มันก็ได้นี่ครับ 0 1 บ่มี 2 บ่มี มี 5 นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ มักตัวใดก็จัดครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง มีผิดมีถูกครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ